สบายดีสบายดีอีสบายดีเด้อป้าลุง ตื่นมาผู้สินทุ ลูกชาย พุ่นไปเกี่ยวทางนั้นมาก่อนเฮ้ยจังออกมาทางนี้ ผู้ ข่อยทูเหาะนั่นแหละ
ส่งดิ
ส่องนี่ยัง นี่นี่นี่จะว่าวัน งาม เอาไปอีก
สิมาถ่ายเอายังอยู่
เออทางนั้นแล้ววางนั่นแล้ว บ่ให้ถ่ายก้น หุย หมาหน่อย หมาหน่อยร้องเพลงตื่นมาตอนตีสองผัดคิงหอ ใช่ เพราะ เพราะเพิ่นเห็นเจ้าในนี่เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
เออดี ดีสิน
หวัดดีลูกหวัดดี
เอาพืชนำเด้อ
ดีงามปลาลงดีงามปลาลงดีเออ
ยับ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 ว่าวิ่งเร็วไป กินยังลูกกินยัง หืม กินหม่ำเออประเทศกำลังเฮ็ดให้เด้ กินหม่ำมันหม่ำหม่ำเฮีย บ่เอาตัวนั้นมันอันนั้น เอาตัวนั้นเด้ มัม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  มัมมัมมัมโอ้บักหลายอยากมัม มืองานบุญนั่น ลุงว่ะ หาประเทศเจ้าเอื้อยมาขายของ ประเทศประเทศว่าให้ลุงกี้มันปัดหมี่ให้อีกเลย เป็นได้สิคืออยู่บ่พี่น้อง นี่มื้อบุญบุญเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดนำพ่อนำแม่เนาะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่เนาะ สิเอาของไปลงขายขายพวกสปอนเซอร์พวกเอ็มร้อยพวกน้ำนี่แหละพี่น้อง ขนมนมเนยแต่ว่าที่เขามากินกับลูกศิษย์นะกะ ไข่ ไข่ลูกเนาะ เฮ้ยมานำแน่
ยังลูกเออ พ่อตูเฮือน ตูเฮือน
อยากได้ได้อยากได้น้ำเจ้า ถอยหลังมามันถอยหลังมามาเขาซองนี่ก็ออกพูดแล้วก็แล้ว <coughs> มีห่านก็ตื่นมากกะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิปหยังดอกถ่ายคลิปแต่ในห้างนี่แหละ ก็อย่าพาเบื่อกันเด้อ ก็สิมีมีแต่มารีวิว ของนี่แหละมี มีป้าคือคุณพี่แล้วเนาะเพิ่นว่า เพิ่นเห็นเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าสิซื้อซอยอยู่เพิ่นว่า
ขอบคุณค่ะ
สิซื้อซอยอันแล้วไปแจกกันครอบครัว ยากจนอันนี้เฮ้ย บ่ฮู้เด้อว่าผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีแล้ววะ
ได้ได้ได้
<laughs> ออกจากมือได้เห็นคอมเมนต์มาสงสัยสิอัน อันผากเงินไปทางลุงบ่จัก นี่ว่าจังไดเนาะ เห็นเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะก็ดีใจเลยเนาะมีผู้สิอุดหนุนเนาะ โดย มามามา ใส่ใช่ เทนนะเทนเทนเฮ็ดกินบ่เทนเฮ็ดกินให้ละ
เต้าหู้หมูสับ
นี่แน่ตัวนี้เฮ้ย คือยังอยากนอนคือว่าหาก็นอนตื่น มันมีสี่หลอกเนาะ <laughs> เห็ดยังเนี่ยน่ะเห็ดยังเนี่ยน่ะ
กำลังสิลับไอ้ถน
ฮะ
กำลังสิลับ
ทำนะ
เนี่ย
ไหนเป็นยัง
มันก็คือมัน
ฮะ
จักมันพลิกเลยมันเนาะ
เป็นจะอื่นบ่แน่นี่บ่
ส่วนเอฟไปน้ำเทียนยังเงียบ
ป้า
โอ้ย
ป้าเทน เทน <laughs> ป้าเทน
เดี๋ยว
กึบกึบไปวิ่งเร็วไปแต่แต่ไตไตไต มาวิ่งเร็วกลับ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  ตอนนี้นะสงสัยมันติดมาแต่น้ำเขาเนาะ ทูได้แล้วก็บอก กวักอะไรได้เลยกวักอะไร
มีอะไรยังลูก
อันนะ
มีอะไรยัง
พี่ลูกพี่ขอชิ้นหนึ่งนี่ลูก
หาแล้วมาเลยได้
ทำความสะอาดบ้านพี่น้องเอ้ยถูบ้าน ให้มันน่าอยู่ น่าเข้ามาจับใจใส่สอย มื้ออื่นก็เปิดร้านเป็นทางการ
เฮ้ย ด้วย
เนี่ย
พากันหลักมามาลุงเลยนี่
เอาข้าวมันออกมาเลย มันบ่อยู่
มีสามรถคือหาพัน ประมาณสี่คนหกคนละ
นี่ก็อยากจะซื้อกินแบบนี้
คนละรถ เราอยากให้ซื้อให้กินเนาะ ป้านี่ป้าสิซื้อน้ำยามาให้
เอายาย
ไปวิ่งเร็วไปแต่วิ่งแต่วิ่งแต่ มาวิ่งแต่ วิ่งแต่วิ่งไป
บ่กินน้ำสางแล้วแบบบ่มีเวลา
มีเวลาไปกวด
อืม ค่ะ
ตีนจะสะอาดบ่หน่อย
อืม
ตีนจะสะอาดอยู่บ่
บ่ฮู้
เพื่อ
บ่ฮู้
ว่าถูก
พรุ่งนี้ก็เป็นวันเปิดร้านมื้ออื่นวันเสาร์เนาะ เปิดร้านวันเสาร์
มื้อนี้วันศุกร์
วันอาทิตย์
คือวันเสาร์
วันอาทิตย์ก็ เอาของไปขายอยู่วัด มินี่ก็สิไปได้อเนาะ ไปขายของอ่ะ
โหดอีหลีหรอ
นี่ ร้อยล้านเกี่ยวมาถึง เดี๋ยวไม่ใช่ก็มี เดี๋ยวมาทางนี้จิลูก
หืม
พักก่อน ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา ถามหากินตะมันบ่ มากินจ้า อ่ะอันนี้
บ่สบายพี่น้องเอ้ยมีแต่แอบ ตัวฮ้อน
ติ๊กสามแล้วเด้อ สี่แล้วเด้อ
เอาเพิ่นไปซ่อนเขาได้เลย กิน อ้าวแล้ววิ่งทียังเลย ว่าเราไปให้ป้าแม่พาไป แนวนี้ฉันเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ อุ้ย อุ้ย
เป็นหยังลูกเหรอ
อุ้ย อุ้ย นั่น นั่น
อยากได้หยังเลย เออ รออยากได้หยังก่อน บ่รอ
หืม
น้องอยากได้หยัง
จักแล้ว อ่ะติ๊กสี่แล้วเด้อ ว้าวว้าวว้าว
ร้านเฮากับของกับได้ประมาณครึ่งร้านเลยพี่น้อง แต่สิมีแต่แนวกินส่วนหลาย ส่วนหลายมีแต่แนวกิน กับ เครื่องครัว แล้วก็เครื่องใช้ประจำวัน